นะคะ รถมาตลาดใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะแฝดแอนมาตลาด
อ๋อ คุณนาชื่อยังชื่อยังน้อยยังก็ค่ะ
ชื่อมิวมิวค่ะแต่เป็นแฝดแอนจ้า
แฟดแอนอรดีแล้วพี่น้อง รถมาตลาดนะคะ
น้องโยดน้องโยด
รถมาตลาดของทีมงานสาวน้อยนะคะเบิ่งพี่น้องเบิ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 ง เนี่ยซื้อยังก็ค่ะ
ไปตลาดเหมือนกันหยุดนภาเพชรบ้านแพงค่ะ
หยดนะพา พี่น้องมันก็สิลงได้นะคะขนแดนเซอร์มาเคิงวงนะคะมาตลาดนะคะตลาดอยู่หม่องพักแรมนะคะเข้าพักมื้อนี้นะ นำทีมโดยแม่หน่อยนะคะพามา เด้อพี่น้อง ใครไม่มีเงินสดมากับเราได้นะโอนเข้าบัญชีเลยเดี๋ยว ไปเบิ่งพี่น้อง โอ๊ย แอลหักพอดีคันอุ้มมึงนั่น
เอาไปเฮ็ดแก้ว
พี่ทึนทึกลงได้ไหมโอ๊ยอ้า กางเกงขาดกวกลงเนี่ย
เอาอีสามมึงก็คือเอาทางมึงก็ขึ้นทางคนบัดนี้มึงลงทางนี้
ก็ลงมาเป็นแม่สู
เรื่อง
มันนั่ง อยู่เทิงแคบกันเทิง
เนี่ยเดี๋ยวนางเอกลงดีๆเด้อ เย่นางเอกว้ายกางเกงขาดมาเลย กางเกงขาดดิ
ยังกับกี้ขาดเหรอ
บอค่ะ
คือกวกแล้วมึง
มันเป็นห้อยขูด
บ่โอ้ ไปค่ะไปตลาดกันพี่น้องพี่น้อง เราอยู่วันพักแรมนะคะที่อำเภอปะคำนะคะจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดนู่นนี่ล่ะบุรีรัมย์แต่ว่า หากอยู่คนละฝากนะคะ อยู่คนละ ประมาณว่า หนูอยู่ตอนบนของบุรีรัมย์นะอันนี้อยู่ตอนล่างของบุรีรัมย์นะคะอาจสิกลับบ้านก็100 กว่าโลอยู่พี่น้อง มาค่ะตลาด แม่สวยซื้ออะไร
สวย
ตลาดก็
เอาเขาก็หัวเธอซื้อสวย
หูแล้วหนูเอิญแล้วรวยแล้วด่าหนูว่าสั่นให้เอิญสวยพะนะวะ มันอยู่ไสวุ เข้ามาช้อปปิ้งนะคะกับแม่สวย แม่จะซื้ออะไร
ยังไม่รู้เลยมีอะไรกิน
เหรอ หลายอย่างหลายแนวค่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรมันเยอะมาก
เออดอกบัวกันว่าสีดอกบัวแต่แซ่บ
มาพอดารา
พอดะนั่งอีก
มาพอนางเอกอีกแล้ว
นางเอกกินนมโคกจ้า
โอ้
นมโคกแสบๆมาเด้อจ้ากินนมโคกอีพ่อเด้อ
แฝดแอนอรดี
จ้าเฟแอนอ
แอนเองเหรอ
ใช่
แอน
แอนแอน
แอนแอนแอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อย่าว่าสุดมาตลาดนัด
หมวยสาวตัวนี้
โอ้กูศูนย์
อาหมวยสาวเบิ่งเขาคักก็คอยอยู่พุ่น
โอ้ ไม่เขาแต่งอะเขาสวยแต่ดูตัวเอง
ไม่เขาเป็นอาหมวยสาวไง
เอาบอ ตลาดนัด ไปเบิ่งค่ะพี่น้องเขาสิได้หยังเดี๋ยวไปพอกันอีกเทื่อนึงอยู่วัดนะคะ
เราจะซื้อกระเป๋าใหม่
อยากได้กระเป๋าไหม
แววนี่ไงมึงจะซื้อบูเต้เบอร์
มึงเสียกูซื้อให้ติหนูไปซื้อแป้งมาคืนพี่เลยเบอร์2
มีอยู่เบอร์สองบ่มีแต่เบอร์สาม
เบอร์ 2นะปูเต้นะ
บ่มีเบอร์สอง
เจ้าเบอร์2นะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่วัดอีกเทื่อนึงนะคะตอนนี้แบตจะหมดแล้ว กูต้องซื้อให้เหรอ
อีไหลได้กระเป๋าไหมอ่ะ
20 บาทเลยค่ะ
เออเอาก็เอา อยากได้กระเป๋าเอ้ยก็ซื้อให้ คือศูนย์แท้
พออีหลาขาด
อ่ะเปิดเอา20 บาท อย่าหาเฮ็ดเงินเสียอีกเด้อคันจมว่าเงินเสียอีกตาย ใจดีพี่น้อง มันบอกยามมันสิถึกด่า โอเคค่ะไปเจอกันอยู่วัดนะคะทุกคน